กลางป่าลึกที่หมอกบางลอยกรุ่นคลุมยอดไม้ มีหมู่บ้านหนึ่งตั้งอยู่ห่างไกลจากความศิวิไลชื่อว่าบ้านห้วยเสือ บ้านที่เงียบสงบแต่กลับแฝงไปด้วยตำนานอาถรรพ์เล่าขานเกี่ยวกับเสือสมิง เรื่องราวเริ่มต้นจากคืนเดือนดับ เสียงโหยหวนแว่วมากับสายลมเย็นยะเยือก กระท่อมปลายนาของพรานคำลือ ชายวัยกลางคนผู้เชี่ยวชาญในการล่าสัตว์ สั่นสะท้านไปด้วยความหวาดกลัว พรานคำลือได้ยินเสียงขู่อยู่รอบกระท่อม เสียงฝีเท้าหนักๆของสัตว์ใหญ่ที่ไม่อาจเห็นตัวในความมืด เขากุมขวานไม้แน่น เหงื่อเย็นซึมชุ่มแผ่นหลัง หัวใจเต้นระรัวแทบหลุดออกมาจากอก เสียงกรงเล็บขูดครูดบนพื้นไม้สร้างความสยองขวัญสุดขีด ตำนานเสือสมิงที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังในวงไฟกองกลางหมู่บ้านกลับผุดขึ้นมาในห้วงสำนึก พรานคำลือละล่ำละลักท่องคาถากันเสือสมิงที่บิดาของเขาสอนมาแต่เด็ก พลางพรมน้ำมนต์ที่เก็บไว้ในขวดกระเบื้องใส่รอบตัว เงาใหญ่เคลื่อนผ่านช่องหน้าต่าง เสียงหอบหายใจดังสะท้อนเข้าโสตประสาท พรานคำลือตัดสินใจกระโจนออกจากกระท่อมด้วยความกลัวสุดขีด เขาวิ่งฝ่าความมืดมุ่งตรงไปยังหมู่บ้าน ทว่ารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไล่ตามหลังมาติดๆ เสียงกรงเล็บกระทบพื้นดินหนักหน่วง เสียงคำรามต่ำกึกก้องกังวานไปทั่วป่า เมื่อถึงชายป่าใกล้หมู่บ้าน เสียงตามหลังก็เงียบหายไปอย่างลึกลับ พรานคำลือหันหลังกลับมอง แต่กลับไม่พบสิ่งใดนอกจากความว่างเปล่า หัวใจยังเต้นระรัว เขาทรุดตัวลงกับพื้นหอบหายใจด้วยความเหนื่อยล้า ชาวบ้านหลายคนได้ยินเสียงเอะอะจึงวิ่งออกมาดู พรานคำลือเล่าเรื่องที่พบเจอให้ทุกคนฟัง แต่มีเพียงผู้เฒ่าสองสามคนเท่านั้นที่เชื่อ ผู้เฒ่าคำสอนซึ่งเป็นผู้อาวุโสที่สุดในหมู่บ้าน ได้เชิญพรานคำลือไปยังศาลากลางหมู่บ้าน จุดเทียนเล่มใหญ่กลางศาลา พลางพรมน้ำมนต์รอบตัวพรานคำลือเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดี ผู้เฒ่าคำสอนฟังพรานคำลือเล่าอย่างตั้งใจ แล้วกล่าวเสียงเคร่งขรึมว่า เสือสมิงมันตื่นขึ้นมาแล้ว วิญญาณมันยังวนเวียนอยู่ในป่านี้ เพราะน้ำมันพรานที่ตกค้างในร่างมันยังไม่สูญสลาย ชาวบ้านที่มุงดูอยู่ต่างขนลุกซู่ หลายคนรีบขยับถอยหลังออกไป ผู้เฒ่าคำสอนเล่าว่าเมื่อร้อยปีก่อน มีพรานใหญ่ชื่อว่าพรานบุญ ผู้ครอบครองน้ำมันพรานล้ำค่า ทำให้เขาสามารถล่าสัตว์ใหญ่ได้ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่สุดท้ายเขาใช้มันในทางที่ผิด สังหารเสือโคร่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้าป่า และถูกคำสาปให้กลายเป็นเสือสมิงกึ่งคนกึ่งสัตว์ วิญญาณของพรานบุญสิงสู่อยู่ในร่างเสือ รอคอยเวลาที่จะกลับมา น้ำมันพรานในร่างเสือสมิงนั้นสามารถดึงดูดพลังชีวิตจากมนุษย์ได้ ยิ่งดูดพลังมากเท่าไหร่ เสือสมิงก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น และหากมันได้ครอบครองร่างมนุษย์อีกครั้ง มันจะกลับมาเป็นอมตะ ไม่ถูกทำลายอีกต่อไป ผู้เฒ่าคำสอนสั่งให้ชาวบ้านปิดประตูหน้าต่างให้แน่นหนา ห้ามออกจากบ้านในยามค่ำคืน และสั่งพรานคำลือให้จัดทีมออกตามหาและทำพิธีสะกดวิญญาณเสือสมิงก่อนที่มันจะเลือกเหยื่อรายต่อไป คืนถัดมา หมอกหนาทึบปกคลุมหมู่บ้าน หนักกว่าคืนไหนๆ เสียงขูดข่วนประตูหน้าต่างของชาวบ้านดังขึ้นเป็นระยะเป็นระยะ เด็กๆร้องไห้สะอึกสะอื้น มารดากอดลูกแน่นด้วยความหวาดกลัว พรานคำลือพร้อมกับลูกชายวัยรุ่นและเพื่อนพรานอีกสองคน ติดอาวุธครบมือออกเดินทางตามรอยเท้าเสือในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาพบว่ารอยเท้ากว้างกว่าปกติ และทิ้งรอยกรงเล็บลึกลงบนดินแข็ง รอยเลือดเล็กๆ กระจัดกระจายเป็นระยะ บ่งบอกว่ามีเหยื่อรายใหม่ในค่ำคืนที่ผ่านมา เส้นทางรอยเท้าพาพวกเขาเข้าสู่ป่าทึบ ลึกเกินกว่าที่ชาวบ้านเคยย่างกราย พรานคำลือหยุดยืนที่หน้าผาสูงชัน ปากถ้ำมืดดำเบื้องหน้าเป่าลมเย็นยะเยือกออกมา ราวกับมีบางสิ่งจ้องมองพวกเขาจากความมืดมิด ลูกชายพรานคำลือเอ่ยเสียงสั่นว่า พ่อ เราจะเข้าไปจริงๆ เหรอ พรานคำลือพยักหน้า น้ำเสียงหนักแน่น เราต้องทำ ไม่งั้นมันจะไม่หยุด พวกเขาจุดคบเพลิงและเดินเข้าไปในถ้ำอย่างช้าๆ เสียงลมหายใจสะท้อนก้องไปตามผนังถ้ำ กลิ่นคาวเลือดฉุนเตะจมูกจนแสบ เสียงฝีเท้าทั้งสี่ดังก้องสะท้อนในโพรงถ้ำที่ลึกเร้น ราวกับว่าความมืดกำลังกลืนกินพวกเขาทีละก้าว เสียงน้ำหยดจากเพดานหินกระทบพื้นหินเย็นเยียบดังเป็นจังหวะประหลาด พรานคำลือเบิกตากว้าง พยายามสอดส่องมองหาทางเดินข้างหน้า ไม่นานพวกเขาก็พบกับรอยเลือดสดๆ ลากยาวเป็นทางเข้าสู่ห้องโถงกลางถ้ำ เมื่อแสงจากคบเพลิงสาดส่องไปทั่วห้องโถงกลาง ฉากเบื้องหน้าทำเอาทุกคนแข็งค้างอยู่กับที่ ซากสัตว์ป่าน้อยใหญ่ถูกฉีกกระชากกระจัดกระจายไปทั่วกลิ่นคาวคลักคลุ้งรุนแรงจนแทบหายใจไม่ออก บนพื้นหินกลางถ้ำมีรอยเขียนประหลาดเป็นสัญลักษณ์โบราณดูคล้ายคาถาสะกดบางอย่าง เสียงขู่ต่ำๆดังขึ้นจากความมืดเบื้องหลัง ร่างเงาดำทะมึนเคลื่อนไหววูบวาบ พรานคำลือยกปืนขึ้นเตรียมพร้อม ขณะที่ลูกชายและเพื่อนพรานรีบตั้งขบวนหันหลังชนกัน เสียงฝีเท้าเบาๆ กระชั้นเข้ามาเรื่อยๆ เหงื่อเย็นไหลซึมเต็มขมับ ทันใดนั้น เงาดำพุ่งทะยานออกมาจากความมืด ตาสีแดงฉานเป็นประกาย มันไม่ใช่เสือธรรมดา มันมีขนาดมหึมากว่าปกติ ผิวหนังหยาบหนากว่าหนังเสือปกติอีกหลายเท่า พรานคำลือไม่รอช้า เขายกปืนยิงนัดแรกทันที เสียงปืนดังสนั่นภายในถ้ำ กระสุนแหวกอากาศฝังเข้าเนื้อสัตว์ร้าย แต่มันกลับไม่ล้มลง เสือสมิงคำรามลั่นจนหินผนังถ้ำสั่นสะเทือน ลูกพรานสองคนยิงตามทันที แต่กลับดูเหมือนกระสุนธรรมดาไม่ระคายผิวมันแม้แต่น้อย พรานคำลือสั่งเสียงเข้ม ใช้ลูกตะกั่วศักดิ์สิทธิ์ ลูกชายรีบหยิบกระสุนที่หล่อขึ้นจากตะกั่วศักดิ์สิทธิ์ผสมน้ำมันมนต์ตามพิธีโบราณมายัดใส่ปืน กลั้นใจยิงออกไปอีกนัด เสียงปืนคำรามอีกครั้ง คราวนี้เสือสมิงส่งเสียงโหยหวนและกระโดดหนีไปในความมืด ทิ้งรอยเลือดสีดำฉานไว้เป็นทาง พรานคำลือสบตากับลูกชายและพยักหน้าให้ตามรอยเลือดไปโดยไม่รอช้า ทั้งสี่คนรีบไล่ตาม เสียงฝีเท้าและเสียงหอบหายใจดังสะท้อนในถ้ำไปทุกทิศทาง พวกเขาตามรอยเลือดไปจนถึงห้องเล็กๆ แห่งหนึ่งในถ้ำ กลางห้องมีแท่นหินโบราณตั้งอยู่ กลางแท่นมีขวดน้ำมันสีดำข้นวางอยู่ ขวดนั้นเปล่งแสงสลัวสลัวออกมาอย่างน่าขนลุก พรานคำลือรู้ทันทีว่านี่คือน้ำมันพรานโบราณที่ผู้เฒ่าคำสอนพูดถึง เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นอีกครั้ง เสือสมิงซุ่มอยู่เบื้องหลังแท่นหิน ตาของมันวาววับด้วยความโกรธแค้น มันพุ่งเข้าใส่พรานคำลืออย่างรวดเร็ว พรานคำลือเบี่ยงตัวหลบวูบแล้วแทงมีดปลายแหลมลงบนแท่นหิน กระทบขวดน้ำมันแตกกระจาย น้ำมันสีดำกระเด็นไปทั่วห้องทันที เสือสมิงส่งเสียงกรีดร้องกึกก้อง ปรากฏร่างของพรานบุญในคราบเสือที่กำลังแปรเปลี่ยนจากสัตว์เป็นมนุษย์ครึ่งตัวด้วยความเจ็บปวด ร่างกายของมันบิดเบี้ยวอย่างน่าสยดสยอง พรานคำลือรีบสวดมนต์บทสะกดวิญญาณที่ผู้เฒ่าคำสอนสอนไว้ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เสียงสวดสะท้อนกึกก้องไปทั่วโพรงถ้ำ เสือสมิงร้องคำรามลั่น ก่อนที่ร่างจะทรุดฮวบลงกับพื้นอย่างช้าช้า เลือดสีดำไหลนองเต็มพื้นหิน วิญญาณของพรานบุญแหงนหน้ามองพรานคำลือด้วยแววตาเต็มไปด้วยความแค้นและความเศร้า ก่อนจะค่อยๆ จางหายไปกับสายลม ทิ้งไว้เพียงร่างเสือสมิงที่เย็นเฉียบไร้ชีวิต พรานคำลือและพรรคพวกถอนหายใจอย่างโล่งอก ทั้งสี่คนมองหน้ากันแล้วทรุดตัวลงนั่งอย่างเหนื่อยล้า กลางห้องโถงถ้ำที่เงียบสงัดในที่สุด แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านยอดไม้หนาทึบของป่าลึก ส่องกระทบใบหน้าของพรานคำลือและพรรคพวกที่ค่อยๆ พาตัวเองออกจากถ้ำอาถรรพ์ พวกเขาฝ่าฟันความมืดและภัยอันตรายมาจนถึงทางออก ปล่อยให้ความมืดในถ้ำเบื้องหลังกลืนกลบซากวิญญาณที่สาบสูญไปแล้ว เมื่อมาถึงริมลำธาร ทั้งสี่คนนั่งลงพักหอบหายใจอย่างเหนื่อยอ่อน น้ำเย็นใสไหลเอื่อยผ่านซากก้อนหินเก่าแก่ ดอกไม้ป่าเล็กๆ เบ่งบานอยู่รายรอบราวกับต้อนรับพวกเขากลับคืนสู่โลกแห่งแสงสว่าง พรานคำลือเงยหน้ามองฟ้าก่อนจะถอนหายใจยาว วิญญาณของพรานบุญคงจะไปสู่สุคติแล้ว เสียงของเขาแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น ลูกชายของเขาพยักหน้าเบาๆ แม้ดวงตาจะยังฉายแววสั่นไหวกับสิ่งที่เพิ่งผ่านมา ในใจของพรานคำลือรู้ดีว่า ความสงบสุขที่พวกเขานำกลับมานี้แลกมาด้วยชีวิตและความทุกข์ทรมานมากมายในอดีต น้ำมันพรานโบราณที่ถูกทำลายไปในถ้ำอาจทำให้วงจรของเสือสมิงจบสิ้นในยุคของพวกเขา แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกได้ถึงความสั่นไหวบางอย่างในสายลม กลิ่นอายบางอย่างที่ยังไม่จางหายไปเสียทีเดียว เมื่อกลับถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างมารุมล้อมฟังเรื่องราวที่พรานคำลือเล่า พวกเขาเงียบกริบไปทั้งหมู่บ้าน บางคนร้องไห้ บางคนทำพิธีไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาเพื่อขอขมาและขอบคุณที่ปกปักรักษา หมู่บ้านเริ่มกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง ผู้คนกล้าลงนาจับปลา ออกหาของป่าโดยไม่ต้องหวาดกลัวสิ่งลึกลับยามค่ำคืนอีกต่อไป หลายเดือนผ่านไป ฤดูกาลเปลี่ยนผัน ใบไม้ร่วงหล่นดังเสียงกระซิบของอดีต แต่ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง พรานคำลือยังคงนั่งอยู่หน้ากองไฟกลางบ้าน สายตาจับจ้องไปยังขอบป่าอันมืดมิด เขารู้ว่าสิ่งที่พวกเขาทำอาจไม่ได้ลบล้างทุกอย่างได้หมดสิ้น บางอย่างอาจยังซ่อนเร้น รอวันที่จะตื่นขึ้นมาใหม่ คืนหนึ่ง ขณะที่สายลมเย็นยะเยือกพัดผ่าน พรานคำลือได้ยินเสียงบางอย่างแว่วมาแต่ไกล เสียงคล้ายเสียงคำรามแผ่วเบาในความมืด เขาขยับมือไปแตะปืนเก่าแก่ข้างกายอย่างระวัง พร้อมกับกำลูกตะกั่วศักดิ์สิทธิ์ไว้แน่น ดวงตาของเขาเป็นประกายแน่วแน่ เขาจะไม่ยอมให้สิ่งใดคุกคามหมู่บ้านของเขาได้อีกต่อไป ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม รุ่งสางของวันใหม่ พระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าอย่างเชื่องช้า ท่ามกลางความเงียบสงัดที่โรยตัวเหนือหมู่บ้าน อากาศเย็นลูบไล้ผิวดินแห้ง พรานคำลือยังคงนั่งนิ่งใต้ต้นโพใหญ่ ข้างตัวคือปืนยาวเก่าแก่และมีดพระสะพายหลัง ในใจของเขาแม้จะคลายความกังวลลงไปมาก แต่สัญชาตญาณของนักล่าไม่ได้ปล่อยให้ตนประมาทได้แม้เพียงนิด เสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากด้านหลัง ลูกชายของพรานคำลือเดินเข้ามานั่งข้างๆ พร้อมกับกาน้ำชาและข้าวปิ้ง พ่อยังไม่หลับอีกเลยครับ พรานคำลือเพียงยิ้มบางๆ ก่อนจะรับน้ำชามาจิบเงียบๆ สายตายังคงจับจ้องไปยังขอบป่าที่เขียวทึบ บางทีเสือสมิงอาจยังไม่หมดไปจริงๆ ลูกเอ๋ย มันอาจแค่หลบซ่อนอยู่เงียบๆ เท่านั้น น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยสัญชาตญาณแห่งประสบการณ์ ลูกชายของเขาเงียบไปก่อนจะพูดเบาๆว่า ถ้ามันกลับมา ผมจะเป็นคนสู้แทนพ่อเองครับ คำพูดนั้นทำให้พรานคำลือหัวเราะเบาๆ ครั้งแรกในรอบหลายเดือน หลายวันต่อมา มีข่าวจากหมู่บ้านอีกฝั่งภูเขาว่าพบวัวควายตายอย่างประหลาด มีรอยกรงเล็บลึก และเนื้อบางส่วนหายไป ไม่มีร่องรอยของคนหรือสัตว์ใดพอจะระบุได้แน่ชัด พรานคำลือได้รับข่าวแล้วสีหน้าเคร่งเครียดทันที เขาหยิบแผนที่เก่าๆบนผนังออกมา คลี่กระดาษหยาบยับเยินที่บันทึกเส้นทางลับต่างๆในป่าไว้ ที่มันโจมตีอยู่ใกล้กับช่องเขาน้ำริน เขาชี้นิ้วไปยังจุดหนึ่งบนแผนที่ นั่นมันทางที่เคยมีวัดร้าง ที่พระเคยพูดถึงว่าเคยเป็นที่ฝึกวิชาไสย์ดำของพวกหมอผีรุ่นก่อน ลูกชายพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงวิตก พรานคำลือพยักหน้าเบาๆ บางทีมันอาจไม่ใช่เสือสมิงตัวเดิม แต่มันอาจเป็นบางอย่างที่ได้รับถ่ายทอดจากมัน ในคืนนั้นพวกเขาเตรียมตัวออกเดินทางอีกครั้ง ลึกเข้าไปในป่ามืดที่ไม่มีใครกล้าย่างกราย พรรคพวกคนเดิมที่เคยร่วมฝ่าอันตรายต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตอย่างสงบ เหลือเพียงสองพ่อลูกเท่านั้นที่ยังเดินหน้าสู่ความมืด ก้าวเท้าเข้าสู่ป่าลึกอีกครั้ง พรานคำลือรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้จะต่างจากครั้งก่อน ไม่มีถ้ำ ไม่มีน้ำมัน ไม่มีคำภาวนาใดจะช่วยเขาได้ หากสิ่งที่เขากำลังจะเผชิญนั้นคือ สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นจากความแค้นของหลายร้อยปี เส้นทางที่ทอดยาวเข้าสู่ช่องเขาน้ำรินนั้นเงียบสงัดเกินกว่าจะเป็นเพียงป่า พรานคำลือสัมผัสได้ถึงแรงอาฆาตบางอย่างที่แทรกซึมอยู่ในอากาศ ลำแสงจากตะเกียงน้ำมันสาดลงบนรากไม้บิดเบี้ยวและต้นไม้เก่าแก่ เสียงนกกลางคืนไม่มีเลยแม้แต่น้อย ทุกฝีเท้าดังก้องในห้วงความเงียบ พ่อตาแมวมา มันเงียบผิดปกติ ลูกชายเอ่ยเสียงเบา พรานคำลือชะงัก ปลายนิ้วแตะลงบนพื้นดินที่ชื้น นี่ไม่ใช่แค่ป่า ที่นี่คือที่สิงสถิตของไสยเวท ไม่นานนัก ทั้งสองก็มาถึงวัดร้างกลางช่องเขาหลังคาผุพัง มอดเขียวจับแน่นทั่วพื้นศาลา แต่ในใจกลางโบสถ์ยังคงมีเสาไม้แกะสลักรูปเสือ ยืนตระหง่านดังผู้คุมกฎ พรานคำลือวางมือลงบนเสา เสียงแว่วคล้ายคำสาปโบราณลอยผ่านโสตประสาท ทันใดนั้นแสงจากตะเกียงก็ดับวูบ กลิ่นคาวเลือดจางเลือดจางโชยมาจากด้านหลัง เสียงฝีเท้าหนักแน่นค่อยๆใกล้เข้ามา อยู่ข้างหลังเรา ลูกชายตะโกน ก่อนจะยิงปืนไปตามเสียง แสงสว่างวาบวูบจากประกายไฟในกระบอกปืน สะท้อนภาพ เสือยืนสองขา สูงเกินสองเมตร ตาแดงฉานเต็มไปด้วยความเกลียดชัง พรานคำลือรีบควักขวดน้ำมันพรานที่เหลืออยู่น้อยนิด โยนเข้าใส่ร่างนั้นและตามด้วยลูกไฟจากคบเพลิง เสียงคำรามสะท้านป่า เสือสมิงดิ้นทุรนทุราย ร่างมันแปรสภาพชั่วพริบตา กลายเป็นชายแก่ร่างซูบผอม เต็มไปด้วยรอยสักยันต์ทั้งตัว ก่อนจะระเบิดเป็นเถ้าธุลีต่อหน้าต่อตา ทั้งสองพ่อลูกทรุดตัวลงกับพื้นหายใจหอบแรง ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง พวกเขาเผาร่างเถ้าและสิ่งของในวัดทิ้งทั้งหมด ไม่เว้นแม้แต่เสาไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่สลักเป็นรูปเสือ มันถูกเผาจนหมด เพื่อปิดตำนานอาถรรพ์ให้สิ้น รุ่งเช้า หมอกบางปกคลุมช่องเขาน้ำริน เศษเถ้าถ่านยังอุ่นอยู่ใต้พื้นศาลาวัดที่ถูกเผาทำลาย พรานคำลือและลูกชายยืนมองมันด้วยความรู้สึกโล่งอกปนโศกเศร้า เสือสมิงตัวสุดท้าย มันจบแล้วใช่ไหมพ่อ ลูกชายเอ่ยถามด้วยเสียงแผ่วเบา พรานคำลือพยักหน้าแผ่วเบา จบแล้วลูก แต่เราต้องไม่ลืมว่าไสยเวทนั้นอยู่กับใจคน หากใจยังมืดมน มันจะเกิดใหม่เสมอ เขาเหลือบตามองผืนป่าเบื้องหน้า ซึ่งตอนนี้ดูสงบนิ่ง ราวกับป่าทั้งหมดถอนหายใจโล่งอก ทั้งสองกลับสู่หมู่บ้าน หมู่บ้านที่เคยเงียบเหงากลับมีเสียงหัวเราะอีกครั้ง ผู้คนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตด้วยความหวังใหม่ ในยามค่ำคืน แม่น้ำรินยังคงไหลเอื่อย ล้อแสงจันทร์สีเงินอ่อน แต่ไม่มีเสียงคำรามของเสือสมิงอีกต่อไป บันทึกเรื่องราวครั้งนี้ถูกเล่าขานกันไปทั่ว ผสานเป็นตำนานบทใหม่ ว่าด้วยพรานผู้ใช้น้ำมันพราน ยุติคำสาปเสือสมิงแห่งช่องเขาน้ำริน ณ ริมป่า ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งยืนตระหง่าน ใต้โคนไม้ปรากฏรอยกรงเล็บลึกตะปุ่มตะป่ำ ฝังแน่นลงในเนื้อไม้ดังเดิม รอยนั้นยังไม่เคยจางหาย เสมือนการเตือนว่าอำนาจลี้ลับไม่มีวันตาย มันเพียงหลับไหล รอเวลาหวนคืนมาอีกครั้ง ข้อคิดจากเรื่องเสือสมิง น้ำมันพราน เรื่องราวของเสือสมิงและน้ำมันพรานสะท้อนให้เห็นความจริงอันลึกซึ้งของธรรมชาติของมนุษย์และโลกที่เราดำรงอยู่ มันเล่าเรื่องของความอยากได้ อยากมี อยากครอบครองอำนาจที่เหนือธรรมดา แต่ในขณะเดียวกันก็เผยให้เห็นราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความทะเยอทะยานนั้น ทั้งชีวิตวิญญาณและความเป็นมนุษย์ของตนเอง น้ำมันพรานในเรื่องไม่ใช่เพียงเครื่องมือวิเศษที่มอบอำนาจลึกลับ หากแต่เป็นสัญลักษณ์ของความหลงใหลในอำนาจและการยึดติดในความอยากอย่างไร้ขอบเขต มันเตือนให้เราตระหนักว่า เมื่อใดก็ตามที่มนุษย์เลือกเดินบนเส้นทางที่ไม่เคารพกฎเกณฑ์ธรรมชาติ และแสวงหาอำนาจด้วยวิธีการที่ผิดบาป เราอาจสูญเสียความเป็นตัวตน สูญเสียศักดิ์ศรี และกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าปีศาจเสียอีก เสือสมิง มนุษย์ที่กลายเป็นสัตว์ร้าย เปรียบเสมือนด้านมืดในใจคน ที่เติบโตขึ้นเมื่อเราไม่สามารถควบคุมความโลภ ความโกรธ และความหลงได้ ในทุกๆ คนต่างมีเงาของเสือสมิงซ่อนอยู่ในใจ หากปล่อยให้ความอยากครอบงำโดยไม่ใช้ปัญญาเป็นที่พึ่ง มนุษย์ย่อมกลายเป็นสัตว์ที่โหดร้ายทั้งต่อตนเองและผู้อื่น อีกในหนึ่ง เรื่องเสือสมิงน้ำมันพรานยังสอนเราถึงกรรมอย่างชัดเจน ไม่ว่าการกระทำของเราจะซ่อนเร้นเพียงใด หรือมีอำนาจมากเพียงไหน ท้ายที่สุดแล้ว ผลกรรมย่อมตามทัน ไม่มีใครหนีพ้นผลของการกระทำตนได้ ชะตากรรมของผู้ใช้มนต์ดำ ผู้ครอบครองน้ำมันพราน และผู้กลายเป็นเสือสมิง ล้วนเป็นบทเรียนให้ระลึกเสมอว่า ทางลัดที่มาจากการท้าทายกฎธรรมชาติหรือศีลธรรม นำไปสู่จุดจบที่โหดร้ายเสมอ ในระดับลึกกว่านั้น เสือสมิงยังเป็นเครื่องเตือนใจให้เราระวังสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเอง ความโกรธ ความอาฆาต ความหลงผิด เพราะหากไม่เฝ้าระวังและฝึกฝนใจตน สิ่งเหล่านี้สามารถแปรเปลี่ยนตัวเราจากมนุษย์ที่มีเมตตา ให้กลายเป็นสัตว์ร้ายที่แม้แต่ตนเองยังไม่อาจควบคุมได้ สุดท้ายเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า พลังที่แท้จริง ไม่ใช่พลังจากน้ำมันมนต์หรืออำนาจลึกลับ แต่คือพลังใจที่เข้มแข็ง การยึดมั่นในคุณธรรม และความกล้าหาญที่จะยืนหยัดบนเส้นทางแห่งความดี แม้ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเย้ายวนและอำนาจลวงตา การรู้จักพอ รู้จักควบคุมตนเอง และไม่ยอมแพ้ต่อความโลภในใจตน คือวิถีที่แท้จริงของผู้ที่อยากเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริงในชีวิต